เอา โดนแล้วครับโดนแล้วว่าแล้วตัว โดน ไปกบแล้ว เอาไหม โดนว่าแล้วโดนแล้วมันถึงพลาด กบแล้วตัวนี้ตรงนี้ ครับสวัสดีครับผม พบปกันอีกแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้ออกมาหา ตกปลาหาอยู่หากินอยู่ เกาหลีใต้คือเก่าล่ะครับเนี่ย ตามสระตามคลองไปครับผม ก็จะมาหาเบื้องปลาคอครับเนี่ยจะได้ไป ต้มไปกินแรงบ่ครับ เนี่ยที่ใส่กับกบยางบ้านเท่านี่แหละครับเนี่ย ใบเหลี่ยมงูมีแหละครับ มาตกอยู่เขตเชียงจูครับ เดี๋ยวไป จุนชมกันมึงเด้อครับสิโศกสิมานบ่จะได้ไปกินบ่ นี่ครับผมสภาพไม้ โอ้น้ำเต็มปิ่มเลยครับแดดขนาดพี่น้อง บ่มีหัวนักกีฬาตกปลามาเลยครับมื้อนี้ แดดหลาย นี่ห้าโมงแลงแล้วล่ะครับนี่ก็ได้ ครับ ไปเบิ่งมันกันนะครับมันเป็นตามีตัววะ นี่มันเขาเจ้าไปกินเบิดแล้ว แต่สิบ่เบิดดอกครับเพราะว่ามันหนองใหญ่อยู่ คุณครับสภาพหนอง ตีเบิดเหียเบิดแห้งก็บ่บ่สุด โอ้เขาเพิ่นเขียวดีแท้วะพี่น้อง เปิดเพลงเนาะทางพุ่นเนาะ บ่ติดลิขสิทธิ์ซะบ่พี่น้อง ติดก็สิตัดออกเป็นบางช่วงนะครับ โอ้ย ไม้นะจะเป็นตะหมานอยู่ครับ เป็นห้องอุลูดเพราะมันเขาเจ้าตีปลาขึ้นบ่เนาะเนาะนะ ห้อยลากปลาขึ้นตัวครับเนี่ย จัดแถวนี้มั้งครับเป็นได มีตัวบ่ ห้อยเขาเจ้าลากขึ้นนี่มัน หลุดบ่ฮะ มันเป็นผักจอกฟู่ๆมันบ่แม่น หึ เอาไหม เอาไหม คือบ่ซ้ำปลาคอหน่อยบ่ครับนั่นน่ะเอ้า โดนแล้วครับโดนแล้วว่าแล้วตัว โดน หลายกบแล้ว กำลังหาวว่าเงยรุ่นนี่ คิดว่าแล้วมันต้อง พ่อมอง มามาพี่ปลาคอน้อยจริง โอ้โห มาอีหลามา เกียบรุดครับพี่น้อง โอ้บ่น้อยเด้อครับนี่ พูดนะ โอ้เก็บเป็นรุดพูดนะเก็บเป็นปลาขาดพี่น้อง โอ้อิ่มเหียว่าเหรอ คุณครับ ใส่กำลังงามแจงเท่านั้นไม่สมแซ่บขนาดครับเนี่ย โอ้หมานครับหมาน หลุดซ้ำ โอ้ แล้วครับตีไปตีมากับ พลาดจนได้แล้วครับ นะครับตัวต่อไปเป็นได้ตัวไหน ที่ถือตัวก็ได้ คันมันกบกบบ่ถือก็พอได้ย้อเล่นอยู่เด้ครับพี่น้อง ทีมงานเด้อเนาะเนาะ เวียดนามบ่ จัดแถวนี้ผมดูครับผม เต็มที่ตัววะ คันเห็นหมองปลาขึ้นก็โอเคเลยล่ะนี่ โอ้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ส้มใหญ่อยู่ครับส้มใหญ่อยู่ ตึบแล้วตึบแล้ว ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ เอาอีกแล้วเอา เอา เรื่องมันถึงไดน้อเนาะ สวบบ่ถือมันหั่น เอาไหม โดนหัวแล้วโดนแล้วมันถึงพลาด กบแล้วตัวไหนตรงนี้ อ๋อ บักไงบักน้อย ที่ไปที่มากระโดนแล้วครับนี่ อ๋อ อึ๊บปึ๊บ โอ้ โดนเต็มเต็มอย่างเดียวครับเนี่ย รุ่นนี้ก็แกงเซลน้ำมีสมแซ่บครับเนี่ยมือแรงเนี่ยจัดเลย เก็บครับเก็บ เพิ่นหนึ่งไปแล้วเขียนห่อได้แล้ว มาวนแล้วง่ายมองแล้ว นี่ครับตีไปตีมากระโดนหลด ตรงพลาด มาหลายแล้ว โอ้สิได้อวยแล้วครับพี่น้องตี สิคำแล้ว ครับผม นี่ก็ได้สองแต้มอยู่ครับเนี่ย พอได้แกงเส้นน้องมีสมอยู่ครับหมานอยู่ครับบ่ฟ้ามือนี่ ก็สิได้ขึ้นเมียไว้ห้องแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขออยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ